เกษตรกรบ้านบัวเทิง ตำบลท่าช้าง อำเภอสว่างวีระวงศ์ จังหวัดอุบลราชธานี ปลูกพุทราสามรส หวาน เปรี้ยว และฝาด ขายสร้างรายได้ สี่ถึงห้า แสนบาทต่อปีทีเดียวค่ะ นายเป็งศรีสุขเกษตรกรดีเด่นบ้านบัวเทิง หมู่ สี่ ตำบลท่าช้างอำเภอสว่างวีระวงศ์
มันก็ไปเรื่อย
จังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่า ตนเองเริ่มปลูกพุทราสามรสเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก หรือประมาณเกือบ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้ว ปัจจุบันปลูกพุทราสามรสทั้งหมด สาม ไร่ สาม งาน ซึ่งในพื้นที่ หนึ่ง ไร่จะปลูกได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ต้น ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงหก เดือน จะเริ่มให้ผลผลิต โดยปีแรกจะมีผลผลิตให้เก็บเพียงหนึ่งครั้ง แต่จะให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นในปีที่สองเป็นต้นไป ส่วนราคาขายส่งหน้าสวนอยู่ที่กิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท แต่ละปีสามารถเก็บพุทราได้ประมาณ สี่ร้อย ตัว สร้างรายได้ประมาณ สี่แสน บาทถึง ห้าแสน บาท ทั้งนี้พุทราจะเริ่มออกดอกและติดผลประมาณเดือนเมษายน หลังจากนั้นประมาณ สาม เดือนหรือประมาณปลายเดือนมิถุนายน พุทราจะโตเต็มที่ สามารถเก็บผลผลิตขายได้ ส่วนตลาดที่ส่งขายจะมีทั้งพื้นที่อำเภอเมืองอุบลราชธานีและอำเภอเดชอุดม ส่วนตลาดในพื้นที่อำเภอวารินชำราบ อาทิตลาดเจริญศรี จะมีพ่อค้าแม่ค้าสั่งซื้อเข้ามาทุกวัน ตั้งแต่ที่พุทราให้ผลผลิตคือระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงเดือนปลายเดือนมกราคม รวมระยะเวลาประมาณ เจ็ด เดือน
การตัดต่อนะครับ
ค่ะ
สมมติว่าปลานี่เขาตัดก่อนสิบมือ
ค่ะ
ปลาติดไปที่แม่ไอ้ทำอยู่นั่นเฮาอีกสิบมือเขาจึงไปตัดตัวนั้นนะครับจะมาตัวนี้มันออกหน่วยก่อนมันจะหน่วยใหญ่ก่อนเหรอ
อืม
นะครับถ้ามันเหลืองมาช่วงเก็บมันจะบ่พร้อมกันนะครับมันจะทัดทัดทัดกันไปตามฤดูที่เฮาตัดนะครับครับผมเพราะว่าถ้าเฮาพร้อมกันจะได้เก็บบ่ทันอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
นะครับเก็บมือหนึงกับสองคนสามคนเก็บอยู่เบิดมืออยู่ซั่นว่าจะตื่นขึ้นให้แม่ค้ามาผู้เก็บนี่ซอยสองคนนะครับต้นทุนมันจะแพงแต่ตอนปลูกใหม่แต่เดี๋ยวนี้ก็มันเป็นไม้ยืนต้นแล้วเฮาให้แต่ ปุ๋ยคอกนี่ก็ซื้อประมาณต่อปีนี่ประมาณสองร้อยกระสอบ นะครับสอบหนึ่งสี่สิบบาท กับปุ๋ยเคมีเฮาต่อปีนี่ก็คงจะเบิดอยู่ประมาณสิบสองสอบอยู่ประมาณนี้ก็อยู่แล้วครับ
อ่า ปุ๋ยเค ปุ๋ย ปุ๋ยคอกสี่ร้อยสอบเหรอคะ
สองร้อยครับ
อ๋อสองร้อยสอบ
ครับ
สอบละสี่สิบ ปุ๋ยเคมี
แม่น ปุ๋ยเคมีนี่ประมาณสิบสองสอบครับ
สิบสอง สิบสองกระสอบ กระสอบละจักบาทพ่อ
อ่าถ้าเป็นสูตรแปดยี่สี่ยี่สี่กับพันสี่ห้าสิบนะครับถ้าเป็นสิบสามสิบสามยี่สิบเอ็ดนี่ก็คงจะพันพันหนึ่งร้อยห้าสิบประมาณนี้แหละครับ
ต้นทุนก็ประมาณหมื่นกว่าบาทเนาะพ่อต่อปี แม่นบ่
อ่าเทิงค่าฟืนค่าไฟค่าอิหยังก็
สามหมื่น
ครับก็แม่แพงขึ้นไปอีกแต่ผมตีไป ต่อปีอยู่กินอิหยังเบิดเบ็ดเสร็จนี่
ค่ะรวม
เบิดปีละแสนกว่าอยู่ครับประมาณแสนห้าแสนเจ็ดอยู่ครับ
ปีละกว่าหนึ่งแสนบาทอ๋อ ก็คือที่เหลือก็คือกำไร
ครับผม
แล้วก็พอได้ใช้เนาะพ่อเนาะ
ก็พอได้ใช้เป็นปีๆไปเพราะว่าเราจะได้พักอยู่ห้า อ่า ห้าเดือนเดะ เราจั่งจะได้เก็บผลผลิตอีก
ค่ะ อืมแล้วบัดนี้เรา
นะครับ
เราเป็นศูนย์การเรียนรู้นำบ่คะ
แม่นครับ เป็นศูนย์เรียนรู้จุดท่องเที่ยวเชิงเกษตรล่ะครับแถวนี้
นายเป็งบอกด้วยว่าเคล็ดลับที่ทำให้พุทราสามรสให้ผลดกรสชาติดีคือในช่วงเดือนกุมภาพันธ์หลังเก็บผลผลิตจะต้องทำสาวให้ต้นพุทรานั่นก็คือการตัดแต่งกิ่งออกให้ทั้งหมดเหลือไว้เพียงตอสูงจากพื้นดินประมาณหนึ่งคืบจากนั้นรดน้ำประมาณ สามถึงห้า วันต่อครั้งหากฝนตกไม่ต้องรดหลังตัดแต่งพุทราประมาณหนึ่งเดือนพุทราจะแตกกิ่งใหม่ซึ่งแต่ละตอควรตกแต่งให้เหลือกิ่งที่แข็งแรงประมาณสามกิ่งจะทำให้กิ่งพุทราโตเร็วทั้งนี้กิ่งพุทราที่ตัดออกจากต้นนั้น
ตั้งแต่แตก หน่วยจะได้ออกแม่ค้าเขา ครับจองจองเลย นี่ นี่คือ
นายเป็งบอกว่าจะนำไปเผาถ่านไว้ใช้ในครัวเรือน
อ่า ไปที่ใหม่ๆจั่งซี้ก็ต้องให้เขา
ถือเป็นการใช้ประโยชน์จากกิ่งพุทราอีกทางหนึ่งด้วย
เป็น
ขณะที่ศัตรูอันดับหนึ่งของพุทราสามรสคือแมลงวันทองเพราะแมลงชนิดนี้จะเข้าไปไข่ในลูกพุทราตั้งแต่พุทรายังขนาดเล็กซึ่งจะทำให้เกิดหนอนในพุทราและทำให้พุทราขายไม่ได้ต้องตัดทิ้งทั้งหมด
เก็บบ่ทัน
ด้วยเหตุนี้นายเป็งจึงนำภูมิปัญญาชาวบ้านมาใช้กับสวนของตนเองโดยนำพลูป่ามาตำให้ละเอียดแล้วใส่เข้าไปในขวดพลาสติกนำไปแขวนรอบสวนเพื่อล่อให้แมลงวันทองเข้าไปในขวดพลาสติกก่อนจะนำแมลงวันทองไปกำจัดอย่างไรก็ตามนายเป็งขายกิ่งพันธุ์ของพุทราสามรสให้กับผู้สนใจในราคากิ่งละ ห้าสิบ บาท ปัจจุบันมีผู้สนใจสั่งซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องโดยในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมามียอดสั่งซื้อกิ่งพันธุ์กว่า สี่พัน กิ่งส่วนในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มียอดสั่งซื้อเข้ามาแล้วประมาณกว่า ห้าพัน กิ่ง
มื้อแรกได้ยี่สิบห้าโอ้ได้สิบห้ากิโลมื้อ